กระเทียมเจียวเจียวใหม่ๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้มวยได้เมนูคิดอยากเนาะจ้ะเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดในต่อเนาะค่ะพี่น้องหมี่ไก่ฉีกเนาะค่ะพี่น้องนี่ โอ้เฮ็ดเองเด้อค่ะ กินแกล้มกับ น้ำพริกหนังไก่ อันนี้ก็ทำเองคลุกเอา นี่ ฟึบ เอาน้ำพริกปลาย่างของแม่ มาคลุกใส่กับหนังไก่ทอดเนาะจ้ะพี่น้อง หนังไก่ทอดพากินพาแซ่บ1ถุง89 บาท200 กรัมนะคะพี่น้อง5ถุงส่งฟรีเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็ตื่นๆหาหมวยได้เนาะจ้ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันบัดนี้พี่น้อง โอ้ หอมกระเทียมเจียวแห้งจ้ะ กระเทียมเจียวเจียวใหม่ๆ แซ่บ อร่อยมาก ไก่ฉีก ตัวเส้นเพิ่นมีรสชาติด้วยค่ะพี่น้อง ไว้คลุกใส่ซอส มีรสชาติแล้วก็หอมกระเทียมเจียว เราก็เคยเฮ็ดเทื่อแรกแซ่บพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง คือจั่งสิเป็นหวัดนี่ล่ะจ้ะ อร่อย สมใจอยาก ใส่หนังไก่เพิ่มก่อนพี่น้อง อร่อย ใส่ไก่อัน ส่วนอกไก่ด้วยพี่น้อง ต้มใส่ซุปก้อนแล้วก็ซีอิ๊วขาว ไก่มีรสชาติ อร่อย <coughs> ได้เฮ็ดอีก <coughs> ได้เฮ็ดกินอีกแท้ๆพี่น้องแซ่บ มีรอบสองแน่นอนแซ่บพี่น้อง หอม กลมกล่อม เมนูกำลังฮิตเลยนะจ๊ะตอนนี้ สุดยอด เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ เส้นหมี่ไก่ฉีกเฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บ วิธีทำหมวยพาเฮ็ดในช่องสำรองของหมวยเลยค่ะ เพจหมวยพากินพาแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดตามเนาะ อันนี้สูตรนี้คือเส้นเพิ่นจะมีความนัวกลมกล่อมเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่ก็มีรสชาติแซ่บค่ะ กินคู่กับน้ำพริกหนังไก่อร่อยมาก เป็นเมนูที่ว่ากำลังฮิตตอนนี้เลยนะคะพี่น้อง ลองเฮ็ดตามเบิ่ง เก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดดวดหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ